ครับเดี๋ยวลองดูห้องน้ำเนาะห้องน้ำลานกลางเต็นท์ด้วยเนาะ ว่ามันเป็นจะใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ห้องน้ำผู้ชายนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเพิ่นก็ทำสะอาดสะอ้านดูดิ ดูดิ ห้องน้ำล้างหน้าล้างตาเนาะแล้วก็ห้องส้วม นะครับ อันนี้ก็เป็นประตูปิดเปิดอย่างเงี้ยครับ โอเคเลยนะครับสวยงามครับ <laughs> ห้องน้ำยังสวยงามเลยครับท่านผู้ชม มีห้องน้ำ คือเขาจะเป็นจุดๆๆเลยนะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้มันกว้างเนาะ สถานมันกว้างเพิ่นก็ ทำ ห้องน้ำเป็น คือไม่ต้องเดินไกลอะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูดิดูบรรยากาศตรงนี้ดิห้องพักเนาะ นะครับ โอ้ กับลำธารแม่น้ำสวยๆงามๆนอนฟังทั้งคืนนะครับ ได้บรรยากาศขนาดและอันนี้ก็ตอนเช้า เดี๋ยวจะเปิดผ้านี่กัน เปิดมุ้งก่อน <laughs> ดูดิ กิจกรรมแต่ละคนแต่ละครอบครัวเนาะ ตอนนี้มันหนาว ต่างคนต่างหาเศษไม้มา อะไรอะมาผิงไฟกันนะครับ บรรยากาศดีดี อากาศเย็นอากาศหนาวเลยนะครับท่านผู้ชม ช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศนี่นะมันถึงสุดแสนที่จะมีความสุขเนาะมันมีทั้งอากาศเย็นบริสุทธิ์แล้วก็ภาพวิวที่เรามองเห็นเนี่ยมันช่างงดงามขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม
หนาวหนาว
เดี๋ยวก่อนที่เบาแจ็คจะเก็บเต็นท์เนาะเพื่อที่จะเดินทางต่อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาแจ็คก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศ
บรรยากาศดีดี บรรยากาศงามงาม
รอบๆลานกางเต็นท์ของแก่งนกเขานี้ให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบัหนึ่งเนาะครับเดี๋ยวตามเบาแจ็คไปดูนะครับ
บ่าวแจ็คมาเที่ยวเผื่อให้ท่านผู้ชมนะคร บ ตรงนี้ก็คือแก่งนกเขา สระบุรีนะครับ
ครับช่วงที่เบาแจ็คยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นทางเข้าของลานกางเต็นท์แก่งนกเขานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณเวลา7 โมงเนาะคิดว่าประมาณ7 โมงหรือไม่ก็6 โมงกว่า แต่ฟ้ามันเริ่มสว่างแจ้ง อุ้ยตรงนั้นแสงนู่นแสงพระอาทิตย์เริ่มออกมาแล้วตรงโน้นน่ะ แสงขอบเขาอะสวย เนี่ย เหมาะ งาม ตรงนู้น ดูตรงข้างหลังนู้นข้างหลังก็เป็นแอ่งน้ำอ่ะ ดูดิ รู้สึกว่าน้ำก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ยเล่นได้สบายๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เนี่ย มันจะมีปลาตัวเล็กๆน้อยๆนะครับมันไม่ใช่เหมือนปลาแบบที่อื่นนะที่ว่ามันตัวใหญ่ๆเต็มไปหมดแล้วคน ก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเหมือนเบาแจ็คเนี่ย แต่ตรงเนี้ยมีนิดๆหน่อยๆน้ำเนี่ยมันออกสีเขียวออกฟ้าๆเขียวๆอะครับท่านผู้ชมเขียวคือเขียวมรกตนะ เหมือนกันน้ำที่ตรงไหนนะที่เคยไปบ่อผุดบ่อผุด เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหตรงนี้สวยงาม ตามท้องเรื่องใช่ไหม สถานที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเลยทำให้เบาแจ็คพักผ่อนได้เต็มที่ <laughs> ตอนกลางคืนบ่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตเลยสักอย่างครับคือมาถึงเสร็จเล่นกิจกรรมนิดๆหน่อยๆเนาะเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนยาวเลยนะครับท่านผู้ชมสุขภาพเราก็ได้รับเต็มที่เลยนะครับ
สบายใจ สบายใจได้มายืนอยู่อากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ ข้ามเขาเขาธรรมชาติสวยงาม
เด็กอากาศหนาวนี่เด็กเล่นน้ำ โอ้โหแม่เจ้า เล่นได้ยังไงอะทำไมเขาเก่งจังเลย ถือว่าเงียบนะครับท่านผู้ชมคือ คนที่มากางเต็นท์เขาก็ให้ความร่วมมือกับการ พักแรมเนาะพักแรมแล้วก็โอเค โอ้อันนี้เต็มเลย โอ้โห คนเล่นน้ำ <laughs> หนาวไหม ไม่หนาวอ่ะ ไม่หนาวไม่หนาว ดูที่เขาเล่นน้ำได้ยังไงอ่ะ ขนาดเบาแจ็คนี่เอาผ้ายังห่มเลยอ่ะแล้วอันนี้เขาดูดิดูไอน้ำไอน้ำมันลอยขึ้นจากน้ำอ่ะ แล้วเขาเล่นได้ยังไง <laughs> นะครับเบาแจ็คก็พยายามเดินมาให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆเนาะ อ๋อตรงนี้เพิ่งมาเห็นเขาก็มีตรงนี้เป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังเลยเนี่ย สำหรับท่านที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาก็สามารถมาเช่าตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้ยแมวแมวแมวขาว ดูที่หน้า เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำไปดูน้ำสวยๆงามๆ อันนี้ก็เป็นแบบบ้านหลังใหญ่เนาะ ห้องน้ำเขาจะแยกออกข้างนอกเลยนะ ก็โอเคอะ เนี่ยอันนี้ตรงต้นน้ำ โอ้โห เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ นะ น้ำมันก็ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ <laughs> ชอบชอบชอบ จุดธารน้ำใสตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวเปิ้นนะจะมาเล่นกันตรงนี้เยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้นะมันน่าเล่นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือว่ามันแช่ตัวได้ทั้งตัวครับท่านผู้ชมมันแบบโอเคเลยนะครับบ่าวแจ็คยังชอบเลย แล้วก็จุดตรงนี้ก็คือจุดโซนกลางๆเนาะของสวนตรงเนี้ยครับลานกางเต็นท์แก่งนกเค้านะครับตรงนี้มันก็บรรยากาศจัดดีนะครับตอนแรกบ่าวแจ็คก็จะไปกางเต็นท์ตรงนู้นเนาะแต่พอดีบ่าวแจ็คไปเห็นที่บ่าวแจ็คชอบมากกว่าก็เลยไปกางตรงนู้นเนี่ยตรงนี้ก็บรรยากาศก็จัดเหมาะนะครับท่านผู้ชมอยู่ช่วงกลางๆนะครับ สำหรับค่ากางเต็นท์นะครับท่านผู้ชมเปิ้นคิดเป็นรายหัวนะครับหัวละ150 บาทนะครับ150 บาท แล้วก็สถานที่ตรงนี้นะครับเปิ้นก็มีเต็นท์ให้เช่าแล้วก็มีเต่าให้เช่าเนาะมีแคร่ให้เช่า อะไรประมาณเนี่ยครับท่านผู้ชม ก็โอเคอะครับ ครับตอนนี้เราก็ทยอยเก็บของกันนะครับ ทยอยเก็บของ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่อื่นหรือว่าจะกลับบ้านนี่นะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่บ่าวแจ็คใส่ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็พวกเพื่อนๆ ก็เก็บกัน <laughs> เก็บไปเก็บมาเดี๋ยวยกถังขยะนั้นไปด้วยนะ อันนั้นกะจะไม่ถอดหมวกใช่ไหมน่ะ ฮะกะซ้อนอย่างเดียวเลยใช่ไหมนะ
ร้อน ขอโทษนะหนูจะไม่ไหวปวด
เล่นน้ำดิ ฮะ
โจ้ยังไม่เล่นน้ำเหมือนพวกเรา เนาะ เขาบอกว่าเขาจะเล่นน้ำตอน5 โมง
เอาเล่นวันนี้เลย
ไม่ได้สัมผัสเลย
หลับเรียบร้อยจะเดินทางต่อ CB 500X กับทีมงานพวกเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คอยติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอนขอบคุณมากนะครับ
ทำไมขากลับมันหนักจังวะ
เบียร์
<laughs> หนักเบียร์8 ขวดใช่ไหม ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคลิกเลยนะครับ เดินทางต่อแล้วครับ